พิลาเจียงพิลาเจียง
พิลาเจียง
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 เอ้ยหดหัวทำไม
พี่ไวลี่ พร้อมอาวุธพร้อม
อยู่บริษัทเดียวกันคุยกันได้นี่ ทำไมต้องใช้อาวุธ
เป็นลูกพี่ยังไง ปล่อยลูกน้องไปกัดคนอื่นลูกน้องฉันเจ็บ บัญชีนี้ว่าไง ฮะเอางี้ คุกเข่าก้มหัวขอโทษฉันแล้วพูดขอโทษ
คุกเข่าขอโทษมันน้อยไป กับคนตายฉันก็ทำอย่างนี้แต่นายยังไม่ตายจะดีเหรอ ปล่อยอาลู่ไปเราก็ได้ประโยชน์
แปลว่าคุยไม่รู้เรื่อง
ลูกน้องนายหาเรื่องเรากัน
แกพูดบ้าอะไรอย่างแกไม่สิทธิ์พูดเหรอฮะ ล่าเจียงแกสอนลูกน้องยังไงหน้าก็ปัญญาอ่อนหาความฉลาดไม่ได้ เฮ้ย ที่นี่ยังกับโรงขยะเลย และไอ้ลูกหมานี่ มันชื่อไมเคิลเคยอยู่กับฉัน จ้องหองนักและถูกฉันหักขาส่งไปอยู่ในคุก ออกมาก็เหมือนกองขี้ ล่าเจียง นอกจากเก็บขยะแล้ว ก็ยังเก็บกองขี้ด้วย
พี่ไว้ใครๆก็รู้จักมันชื่อไอ้เป๋
โอ้โห กองขี้มีชื่อด้วยเหรอโอ้ดังจริงๆ <laughs> ล่าเจียง ถ้านายไม่คุกเข่าขอโทษฉัน ฉันจะหักขามันอีกข้างแล้วถือว่าเจ้ากัน
นี่
เฮ้ย
เอาเลย
นี่เฮ้ย เอาสิแกทำเด็กฉันฉันทำเด็กแกจะได้เจ้ากัน
แค่ล้อเล่น
เรื่องแค่นี้พูดกันก็ได้ อย่าให้ถึงชีวิตเลย ถ้าตำรวจรู้แล้วก็งานเข้าแน่
นายแจ้งความเหรอ
จะบ้าเหรอนายแหละแจ้งความ
นายแน่มาก กลับ
แยกย้าย
กำลังมัน